ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ที่ให้ความไว้วางใจเลือกใช้บริการของเซลโอที่ Suzuki APY นะครับ
ครับ
อยากจะถามถึงแรงบันดาลใจว่าทำไมถึงเลือกใช้บริการของเราครับ ที่เป็น
ก็
Suzuki Celerio และติดตั้งชุด lpg ถังโดนัท สี่สิบสอง ลิตรของเราครับ
ครับก็คือครั้งแรกผมเห็น Suzuki Celerio เนี่ยเป็นรถที่น่าใช้งานนะครับมันคือเป็นรถรุ่นหนึ่งที่เหมาะกับยุคนี้เศรษฐกิจที่ค่าน้ำมันสูงนะครับก็เลยสนใจที่จะใช้รถ
ครับ ครับผม
Suzuki Celerio ครับแล้วก็พอดีได้มาเห็นคลิปของทาง APY ที่ลงเรื่องเกี่ยวกับติดแก๊ส lpg
ครับผม
ก็ทำให้ผมยิ่งมั่นใจว่าเอ่อถ้าเราเลือกที่จะใช้ก๊าซ lpg เนี่ยนะครับแล้วเราติดตั้งจากทาง
ครับ
APY เนี่ยได้ทำให้ผมยิ่งมั่นใจขึ้นด้วยอะครับ
ครับผมอ่ารุ่นนี้คือ Celerio GL Gear Auto นะฮะราคาสี่แสนแปดพัน
ครับ
บาทนะครับ
ครับครับผม
ก็คือจะมีรีโมทคอนโทรลด้วย
ครับ
ที่เหลือเราจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆว่าเรามีอุปกรณ์ใดบ้างที่เพิ่มเข้ามาในชุดนี้ที่จะต้องดูแลนะครับ
ได้ครับ
เชิญด้านนี้เลยครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นปุ่มของอุปกรณ์มิเตอร์ที่เราจะดูเกี่ยวกับก๊าซ lpg นะครับ
ครับ
ถ้าพี่กดตรงกลางตรงนี้พอปุ่มมันกลับมาอยู่ส้มๆตรงเครื่องหมายน้ำมันตรงนี้ อันนี้คือระบบน้ำมัน
ครับ อ๋อครับผม
ฮะกดอีกครั้งหนึ่งอันนี้คือเกจที่จะบอกว่าปริมาณแก๊สเท่าไหร่ ตอนนี้มันอยู่ในระบบรอ standby เพราะว่าอันนี้เป็นระบบหัวฉีดนะครับ
ครับ
มันจะสตาร์ทด้วยน้ำมันก่อน แล้วพอตัวนี้กระพริบอยู่ คือตอนนี้ยังไม่เข้ามาเป็นแก๊สนะฮะ พอเป็นแก๊สปุ๊บ มันจะเข้ามาสู่ระบบ อันนี้เป็นอุปกรณ์ไฟตัดหมอก
ครับ
ที่พี่สั่งติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ
ผมครับ
ครับ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวจะให้ดูในห้องเครื่องนะครับ
คุณโอดับเครื่องก่อน
จะแนะนำว่าสิ่งที่ลูกค้าติดแก๊ส lpg ไปแล้วจะต้องดูแลเพิ่มเติมก็คืออันนี้คือหม้อต้มนะฮะ เป็นใช้ของอิตาลีนะฮะ ในนี้จะมีไส้กรองอยู่
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นไส้กรองแก๊สเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจุดนี้กับจุดนี้จะมีไส้กรองอยู่ เราจะต้องดูแลทุกๆ สองหมื่น กิโล
ครับ
อาจจะต้องเปลี่ยนไส้กรองเพื่อให้ระบบมันสมบูรณ์ดี ไม่มีความสะดุด
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนี้คือหลักการในการดูแล ต่อไปก็จะมีถังก๊าซที่อยู่ที่ท้ายรถนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับผมอันนี้ก็คือยางอะไหล่และก็เครื่องมือเดิม standard ติดรถ
ครับ
นะครับ ที่เราเอาออกไว้
ครับผม
และถูกทดแทนด้วยถัง โดนัทขนาด สี่สิบสอง ลิตร
ครับ
นะครับ ซึ่ง
มาตรฐาน
ใช่ อันนี้จะมีความปลอดภัยนะครับ ไม่เกะกะพื้นที่
ครับสวยเลยสองแคน
อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่คืนเดิมที่คืนที่ไป
ครับ ครับผม
นะครับ ส่วนที่ต้องดูแลด้านหลังนี่ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายก็คือว่าเวลาเข้าศูนย์บริการนะครับ
ครับ
ทางศูนย์ที่ติดตั้งแก๊ส เขาก็จะตรวจเช็คความเรียบร้อย
ดูแลให้ครับผม
ความปลอดภัยดูแลให้
เขารับประกันเราหนึ่งปี
อุปกรณ์หนึ่งปีนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นถังแก๊ส
ครับ
กล่อง control
ครับ
วาล์วต่างๆ
ครับ
หัวฉีดแก๊ส หม้อต้ม
ทั้งระบบ
ทั้งระบบ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม โอเค
เรียบร้อยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบพระคุณครับที่เลือก
สวัสดีครับ
ใจในบริการของ เอ พี วาย เรา ขอบพระคุณครับ
ครับ